สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นเครื่องหนีบผมนะคะ เป็นตัวนี้ ไปไหนละ แป๊บ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวเครื่องหนีบผมนะคะ เป็นตัว Lesasha 3in1 Trendy Hair Crimper นะคะ หรือว่าเป็นอย่างนี้ ก็คือเป็นตัวที่น่ารักมากๆเลย แล้วก็ เป็นอย่างนี้นะคะ มี3หัวข้างในเนี่ย มี3หัวเปลี่ยนได้เป็น3อัน ตัวที่1ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวถอดมาให้ดู เวลาถอดมันก็จะถอดอย่างนี้นะคะ นี้ตัวแรกเป็นแผ่นหยักนะคะ เอาไว้สำหรับยกโคนผม ตัวที่2อย่างนี้มันจะให้มาในห่ออย่างนี้นะคะ อยู่ในกล่อง ตัวที่2จะเป็นสำหรับทำลอนมาม่า แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเล็กไปนิดนึง ก็คือมันจะหยิกมากๆเลยมาม่าตัวเนี้ย ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นแผ่นหนีบตรงธรรมดาอย่างนี้ คือตอนที่เราดูมันน่าสนใจมาก เพราะว่ามันมี3หัว แล้วมันก็แบบราคาถูกมากๆเลย ตอนนี้ Shopee น่าจะมีลดราคาอยู่นะคะ ไปดูกันได้ ตัวเนี้ยมันจะเป็นแค่สวิตช์เปิดปิดอย่างนี้ ไม่มีเขาเรียกอะไร ตัวปรับอุณหภูมินะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ร้อนโอเคอยู่นะ มันก็หนีบได้อยู่ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่ามันจะได้ทรงแบบไหนกันบ้างนะคะ แผ่นหนีบแรกที่จะมารีวิวก็จะเป็นแผ่นหนีบสำหรับยกโคนนะคะ มันจะเป็นฟันปลาซี่เล็กอย่างนี้ ซึ่งเวลาใส่เราก็ใส่เข้าไปเลย แต่ว่าต้องดูดีๆนิดนึง เพราะว่าบางทีถ้าใส่กลับด้านมันก็จะหนีบไม่เสมอกัน เราก็ต้องกลับด้านอย่างนี้ แล้วค่อยใส่เข้าไป เวลาใส่ก็ใส่จากทางหัวนะคะ แล้วก็กดลงไปล็อกให้มันแน่นอย่างนี้ มันก็จะหนีบพอดีกัน ก็จะเป็นอย่างนี้เสมอกัน ซึ่งเราเสียบปลั๊กแล้วเราก็ดันปุ่มเปิดได้เลย แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างร้อนเร็วอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะยกโคนได้ขนาดไหนนะคะ
6.5 hours later.
อ่ะร้อนละหมายถึงคนหนีบเนี่ยร้อนละ นึกว่าอากาศจะหนาวใส่ต้อง2ชั้นดูดิ <laughs> โอเค คิดว่าน่าจะได้อยู่ละ เดี๋ยวจะลองหนีบผมธรรมดาให้ดูนะคะว่าหนีบออกมาแล้วมันจะหยักประมาณไหนอะจับมานิดนึงนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไป แล้วก็หนีบ ยังไม่ร้อน <laughs> รอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เครื่องร้อนแล้วนะคะ อันนี้คือสภาพผมนะคะ ก็คือเพิ่งสระเมื่อคืนเลย แล้วก็ลงครีมนวดปกติ ก็คือเป็นสภาพผมตรงนะคะ ปกติแล้วผมอย่างเงี้ยแบบม้วนยากมาก ก็คือไม่ค่อยอยู่ทรง เพราะว่าแบบครึ่งวันก็คลายแล้ว แล้วก็จะมาดูกันเลยนะ แล้วก็หยิบออกมาช่อหนึ่งก่อนเลยนะคะ อย่างนี้ ช่อประมาณนี้ เสร็จแล้ว หนีบเข้าไป อย่างนี้ กดไว้สัก5วิก็ได้ แล้วก็ปล่อย มันก็จะหยิกอย่างนี้เลยเห็นไหม มันก็จะเหมือนคนแบบผมอยากโศกเลย ตัวเนี้ยมันเอาไว้สำหรับทำตรงนี้ ก็คือยกผมขึ้นมาชั้นหนึ่งแล้วก็ทำข้างใต้ให้มันเป็นแบบผมมันดูพองดูมีวอลลุ่มขึ้นนะคะ สมมุติถ้าเราจะแสกกลางใช่ไหมคะ แล้วก็เอานี้มานิดนึง เสร็จแล้วก็หยิบหนีบก่อน ทำตรงนี้นะคะ แล้วก็หยิบผมช่วงใกล้โคนผมนะคะ ยกขึ้นมาอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องนี้สอดเข้าไปเลย ไม่ต้องใกล้มากนะคะ เดี๋ยวหัวไหม้ แล้วก็หนีบไป เสร็จแล้วเราก็ปล่อย เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ทำอีกนิดนึง ทำประมาณ2นิ้วก็พอค่ะ2ครั้งต่อ1ช่อนะเพราะว่าทำเยอะเดี๋ยวมันจะเห็น แล้วก็จะได้เป็นโคนหยิกๆอย่างนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จับช่อต่อไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิม อันนี้ชั้นที่1นะคะ เห็นไหมมันก็จะแบบพองขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ส่วนความร้อนนะคะ ถึงมันจะไม่มีตัวปรับอุณหภูมิ แต่ก็รู้สึกว่ามันก็ร้อนใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่ามันหยิกประมาณไหนละพอเราแสกผมกลับมา เห็นไหมข้างนี้มันจะแบบยกตรงนี้ขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าใครชอบพองๆมากๆก็ทำให้มันห่างออกมาอีก มันก็จะแบบดูยกขึ้นดูผมเยอะขึ้นประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นที่หนีบยกโคนแล้วนะคะ เห็นไหมข้างนี้มันจะพองกว่าข้างนี้ขึ้นมามากๆเลยเนี่ย พอกดเอาไว้มันก็จะบุ๋มๆอย่างนี้ เพราะว่าเราทำให้มันเป็นวอลลุ่มขึ้นมาจากด้านใต้นะคะ ก็คือเท่ากับว่าตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าใช้ได้ผลเลย ตัวยกโคนตัวนี้ดีชอบ เดี๋ยวต่อไปเราจะมารีวิวตัวที่เป็นลอนมาม่ากันนะคะ ก็สำหรับเวลาถ้าสมมติจะเปลี่ยนแกนแล้วถ้าเครื่องมันยังร้อนอยู่แนะนำให้ใช้ผ้าจับหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันลวกมือแล้วก็ถอดออกถอดขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวลอนมาม่าซึ่งเป็นหยักเหมือนกันหยักเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นหยักที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงระวังร้อนกันด้วยนะคะทุกคนจะหาว่าไม่เตือน แล้วเราก็ต้องเล็งดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าใส่กลับด้านมันก็จะไม่เสมอกัน มันก็จะทำงานเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าลอนมันก็จะใหญ่กว่านิดนึงเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวจะมาลองลอนมาม่าข้างนี้ให้ดูนะคะ เริ่มจากหยิบผมขึ้นมา1ช่อเลย อันนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะแบบเอาไว้ให้เราทำทั้งช่อผมเลยนะคะ
ก็หนีบทิ้งไว้1 2 3 4 5เสร็จแล้วก็เลื่อนลงแล้วก็หนีบใหม่1 2 3 4 5
คือ รู้สึกเหนื่อยอ่ะ มันแบบมันต้องทำทีละนิดนึงแล้วก็แบบขยับลงไปเรื่อยๆอ่ะ เรารู้สึกว่าเครื่องมันเล็กเกินไปที่จะทำอะไรแบบเนี้ย เพราะว่ามันหนีบได้ทีละแค่เนี้ย แล้วเราก็ต้องเลื่อนลง แล้วเราก็หนีบใหม่ แล้วเราก็เลื่อนลงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะดูแบบสายแบบเขาเรียกอะไรอะ street เขาทำทรงนี้กันปะ อย่างนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีกระจกมันก็เลยดูไม่ค่อยเท่ากัน แต่ว่ามันก็น่ารักดีนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ก็จะดูเหมือนแบบผมเรามี texture ขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าทำทั้งหัวน่าจะแบบแอบฟูอยู่ ต่อไปเลยเราจะมาลองลอนที่ทุกคนน่าจะชอบก็คือลอนหนีบตรงธรรมดานะคะสำหรับคนผมอยากโศกว่ามันจะหนีบออกมาแล้วตรงจริงไหมหรือว่าสำหรับคนที่อยากม้วนด้วยการใช้แบบที่หนีบผมอะดูว่ามันจะม้วนได้แน่นขนาดไหน ระหว่างรอแผ่นร้อนอีกรอบนะคะ เดี๋ยวก็จะมาให้ดูรูปร่างของมันนะคะ มันก็จะเป็นที่หนีบผมสีเขียวกับม่วงอย่างนี้น่ารักมากเลย แล้วก็ขนาดก็ประมาณ 30 เซนนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ก็คือสำหรับพกพาได้ ซึ่งเวลาเราพกพาอย่างเงี้ยเราก็หนีบเข้าอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วมันจะมีปุ่มล็อกแล้วก็ล็อกมันก็จะค้างอยู่อย่างนี้ ส่วนตัวสายที่เขาให้มานะคะ สายตรงนี้สามารถหมุนได้ ก็คือจะไม่แบบสายพันกันยุ่ง แล้วก็สายที่ให้มาน่าจะประมาณ 2 เมตร ก็สามารถเสียบปลั๊กหน้าโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็หนีบตรงนั้นได้เลย ไม่ได้ยาวมากนะ ส่วนสวิตช์อย่างที่บอกมันไม่มีอุณหภูมิให้ แต่ว่ามันเป็นสวิตช์เปิดปิด ซึ่ง เรารู้สึกว่าอุณหภูมิแค่นี้ก็ร้อนพอแล้ว แต่ถ้าสมมติใครอยากจะใช้แบบร้อนมากๆ อาจจะต้องมองตัวอื่นนะ เพราะตัวนี้มันสำหรับแบบพกพาพกหลายๆพกอันเดียวแล้วสามารถทำได้หลายๆทรงยกโคนก็ได้ หรือว่าทำลอนมาม่าก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะน่าจะร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูว่ามันจะสามารถหนีบผมที่หยักโศให้ตรงได้ไหมอ่ะดูดิช่อเนี้ยคือหยิกมากๆเลยนะ เสร็จแล้วเราจะลองหนีบ เสร็จแล้วจับอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลูดลงมาเลย ลูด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  ก็ร้อนอยู่นะ ควันขึ้นเลยอะนับว่าตรงมากๆเลยนะ อ่ะเห็นไหม ถือว่าใช้ได้เลยหนีบผมหยักโศกให้ตรงได้ค่ะเราจะมาลองแบบเยอะๆกันบ้างว่ามันจะได้ไหม อันนี้คือแบบทั้งช่อที่ทำลอนมาม่าเมื่อกี้เลยนะ ก็จะมีเหลือบ้างเล็กน้อยเพราะว่าเมื่อกี้เราจับผมช่อเยอะนะคะ ส่วนตัวเนี้ยมันค่อนข้างสั้นมันก็เลยทำได้ทีละน้อยๆนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์พกพาค่ะ มันก็ไม่ได้ทำได้ทีเดียวเยอะๆ ไม่ได้สำหรับหนีบผมตรงเหมือนที่หนีบผมตรงโดยเฉพาะนะคะ อันนี้ช่อนี้อีกรอบ ก็หนีบแล้วก็ไล่ลง
แล้วก็จับตรงหัวตรงหัวไม่ร้อนนะคะ
แต่ว่าตรงเนี้ยจับนานๆอาจจะร้อนนิดนึง อันนี้ผมตรงก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ต่อไปเราจะมาลองใช้ตัวหนีบตรงเนี้ยม้วนผมอย่างที่ทุกคนน่าจะเคยทำกันนะคะ ดูว่ามันม้วนผมได้ขนาดไหนนะ แล้วก็เป็นลอนแกนใหญ่แค่ไหน ซึ่งเราคิดว่ามันไม่น่าจะได้เป็นลอนใหญ่มาก เพราะว่าตัวม้วนมันเล็กนิดเดียวเอง จับผมมาประมาณนึงนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำอย่างนี้ ลูดมานิดนึง ตวัดผมไป ตวัดผมไปด้านนี้ เสร็จแล้วลูดลง นี่ไม่ค่อยถนัดนะ ไม่เห็นกระจก ม้วนลงอย่างนี้ เห็นไหมเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆบิดมือนะคะ ซึ่งตัวสายมันอะ ให้สายหมุนอย่างเงี้ย มันจะทำให้เวลาบิดอะสายมันก็บิดไปกับเรา เราไม่ต้องคอยคลายออก อันนี้ก็คือลอนที่ได้นะคะ ก็ค่อนข้างเด้งเลย ดู ประมาณนี้เลย ลอนที่ได้จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าใครชอบลอนม้วนๆเกลียวๆอย่างเงี้ย น่าจะชอบ แต่ว่ามันจะเป็นลอนเล็กนิดนึงนะคะ
เหมือนเครื่องม้วนผมที่แบบเป็นแกนกลมเนาะ อย่างนี้นะคะ บิด แล้วเราก็ค่อยๆบิดไปเรื่อยๆ
อันนี้คือตั้งใจทำละ
แล้วเราก็ม้วนไปเรื่อยๆเนาะสายมันก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะพันนะคะ เพราะว่ามันม้วนให้เรา
ประมาณนี้ มันก็จะเด้งๆอย่างนี้เลย สองช่อ ถ้าใครชอบที่ม้วนผมอย่างเงี้ย แล้วม้วนแล้วแกนเด้งๆลอนเด้งๆอย่างเงี้ย ก็ไปโดนตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันก็ทำได้ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ เห็นไหม ผมมันก็เงาดีอยู่ ข้างนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำเขาเรียกอะไรนะ ทำปลายงุ้ม งุ้มปลายเข้า <laughs> ทำงุ้มปลายเข้าให้ดูนะคะ ตัวนี้ปลายตรงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองปลายงุ้ม หนีบอย่างนี้ แล้วก็หักมือออกตรงปลายนิดนึง งุ้มมาก เห็นไหม มันก็จะเป็นปลายงุ้มอย่างนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองม้วนช่อหน้านะคะ ว่าให้มันเปิดหน้าออกเนี่ย ว่ามันจะทำได้ดีแค่ไหน ตั้งแกนอย่างนี้ แล้วม้วนออก ช่อหน้า เปิดหน้าออกอย่างนี้ ถือว่าได้นะคะ ได้อยู่เลย ลองข้างนี้บ้าง
จับช่อหน้าออกมา หันตรงนะคะ แล้วก็บิดออกอย่างนี้
ได้อยู่ได้อยู่ มันก็จะเป็นเปิดหน้าออกอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะลองหนีบให้ตรงนี้มันตั้งขึ้นมานิดนึง ตั้งอยู่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้ดีมากๆเลยสำหรับคนที่จะไปต่างจังหวัดเนี้ย อันนิดเดียวเองอะมันพกง่าย แล้วก็แค่แบบ ล็อกปุ๊บ แล้วก็สายพันพันพันใส่กระเป๋าเดินทาง แล้วก็พกหัวไปเปลี่ยนได้ ถ้าอยากจะทำให้มันนี้เป็นแบบตั้งๆอย่างนี้ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ มันราคาถูกมากๆเลยอันเนี้ย เราก็รู้สึกว่าแบบมันก็คุ้มนะ ได้ตั้ง3หัว ถึงแม้ว่าแบบ เรารู้สึกว่าส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวก็คือคิดว่าไอ้แกนที่มันเป็นลอนมาม่าเนี่ยน่าจะไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่ามันยุ่งยาก แล้วมันคนผมยาวมานั่งทำทีละจึ๊ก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 ช่อหนึ่งก็20ทีแล้ว แล้วต้องทำทั้งหัว มันก็น่าจะลำบากนิดนึง ส่วนแกนลอนเขาเรียกอะไร ส่วนใบเรียบอย่างนี้นะคะ รู้สึกว่าใช้ได้ผลดี แล้วก็นะคะ ที่ชอบมากๆ คือลอนนี้ ลอนยกโคน ที่ตัดสินใจซื้อเครื่องนี้เพราะว่าอยากได้ลอนยกโคนเลย แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ไปตามกันได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย